สวัสดีครับ ผมรีวิวแมนหรือว่าปลายพิพัฒน์บุญสิทธิเลิศ เป็นนักพากย์และยูทูบเบอร์ครับ และตอนนี้ผมคือผู้ติดเชื้อโควิดที่รักษาหายแล้วครับ ครับแหมเปิดมาทางการเชียร์คืองี้วันนี้นะครับคลิปนี้พี่แมนอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันครับแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวที่เกิดขึ้นเผื่อว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพี่แมนอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะช่วยเป็นแนวทางนะครับให้กับบางคนได้ในช่วงนี้ในช่วงวิกฤตโควิดระลอกล่าสุดนี้ซึ่งมันหนักหนาและรุนแรงมากๆนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่พี่แมนจะไปแชร์ประสบการณ์ที่ได้ตัวเองได้เจอมาที่ตัวเองได้ติดโควิดมานะครับอยากจะ บอกทุกคนและเน้นย้ำกับทุกคนว่าตอนนี้ห้ามประมาทอย่างเด็ดขาดแม้แต่นิดเดียวก็ห้ามนะครับเราต้องระวังขั้นสุดแบบสุดๆจริงๆอ่ะนะฮะคือ หน้ากากนะครับไปไหนมาไหนใส่หน้ากากไปเลย2ชั้นนะครับชั้นแรกเป็นแมสธรรมดาแบบนี้ฮะเป็นแมสสำหรับทางการแพทย์ปกติหน้ากากอนามัยนะฮะแต่ว่าหน้ากากพวกนี้มันจะมีแบบมีรูอะไรพวกนี้อยู่นะฮะเห็นไหมมันจะมีอยู่บ้างนิดหน่อยนะฮะไม่มากก็น้อยคือตอนนี้ มันป้องกันได้ประมาณ 60-70% อยู่แถวๆนี้นะฮะหรือว่าใครมีแมสที่เป็น 3D ที่เขาเก็บทรงหมดแบบนั้นก็ดีนะฮะแบบนั้นก็ดีแต่ทีนี้ที่อยากให้ใส่2ชั้นนะฮะชั้นที่2เราควรจะใส่แมสผ้าประมาณนี้ครับ แบบนี้จะสังเกตว่านะฮะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะปิดแนบสนิทแล้วเข้าไปติดถึงใจ <laughs> นะฮะตัวเนี้ยมันจะสนิทกว่าเดิมทำให้การป้องกันจากประมาณ 70% มันจะเป็น 80-90% ได้เลยนะครับและอย่างหนึ่งมันก็ช่วยมันมี2ชั้นนะมันก็จะช่วยทำให้ละอองสารคัดหลั่งของเราเนี่ยที่มันออกไปจากน้ำลายก็ดีน้ำมูกอะไรก็ดีมันก็จะกันตรงนี้อันนึงแล้วเราก็จะกันตรงนี้อีกอันนึงนะครับทีนี้ก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นคือปลอดภัยทั้งตัวเราที่จะปล่อยสารคัดหลั่งออกไปข้างนอกรวมถึงปลอดภัยในการป้องกันสารที่จะเข้ามายังตัวเราด้วยนะครับอันนี้บอกก่อนว่าเวลาออกไปข้างนอกจริงๆเนี่ยมืออย่าพยายามไปจับแมสเมื่อกี้ที่พี่มาจับแมสให้ดูว่าจะให้ชี้ให้ดูจุดต่างๆนะฮะแต่ของจริงอย่าไปจับนะครับถ้าเราจับแมสเนี่ยเราล้างมือก่อนนะฮะ แอลกอฮอล์ฉีดปึ๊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 ด ล้างไม้ล้างมือ นะครับ ก่อนจะจับแมสถอดแมสจับอะไรจริงๆแอลกอฮอล์เนี่ยต้องมีเวลาจับอะไรปุ๊บฉีดฆ่าเชื้อปั๊บจับอะไรปุ๊บฉีดฆ่าเชื้อปั๊บเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเอามือไปแตะหน้าแตะหูแตะผมแตะหูแตะแมสแตะอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อให้มันชินมือไว้นะครับหรือว่าจะไม่ใช้แอลกอฮอล์ก็ได้ไปล้างมือก็ได้แต่ว่าถ้าก่อนกินข้าวนะครับ แนะนำให้ล้างมือด้วยน้ำฟอกสบู่ให้สะอาดนะครับดีกว่าแอลกอฮอล์เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยมันฆ่าเชื้อจริงแต่ว่าพวกเศษฝุ่นเศษอะไรเงี้ยมันก็จะติดมืออยู่นะครับเพื่อสุขอนามัยในการรับประทานอาหารล้างมือดีกว่านะครับ โอเคต่อมาถัดจากเรื่องแมสฮะเว้นระยะห่างต้องเว้นจริงจังเลยนะครับเว้นจริงๆเลยคือยืนแบบ2เมตรคุยกันก็2เมตรนะฮะคือการที่เรามีหน้ากากอนามัยเนี่ยมันกันได้ส่วนหนึ่งแล้วและถ้าเรายืนห่างอีกนะฮะเป็นระยะประมาณ2เมตรมันก็กันได้อีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยปกติมันจะไม่พุ่งมันจะไม่ในระยะ2เมตรเนี่ยมันจะไม่โดนกันนะครับจากบทความที่อ่านมานะฮะทีนี้ถ้าเรายิ่งมีแมสยิ่งเว้นระยะห่างแปลว่าเราจะกันเชื้อได้แบบแทบจะ 100% แล้วเพราะฉะนั้นทำแบบนี้ให้ชินนะฮะ New Normal ฮะห้ามชะล่าใจแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าเราจะสนิทกับเขามากแค่ไหนทำงานด้วยกันทุกวันหรืออะไรก็แล้วแต่นับจากที่ได้ดูคลิปนี้อยากให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับไว้ใจใครไม่ได้จริงยกเว้นนะฮะจะได้ฉีดวัคซีนที่ดีแล้วนะฮะจนครบโดสเหมือนประเทศที่เขาเริ่มเปิดประเทศนะฮะเวลาฉีดวัคซีนครบโดสมีดูคอนเสิร์ตได้อะไรได้แต่บ้านเรายังไม่ใช่นะฮะณตอนนี้นะครับยังไงระวังตัวก่อนดูแลตัวเองมากๆนะครับแล้วก็การกินข้าวช่วงนี้นะฮะอยากให้ทุกคนนะครับ กินคนเดียวนะครับใช้อุปกรณ์อยู่คนเดียวไม่กินร่วมกับคนอื่นนะฮะในระยะ2เมตรก็ ถ้ามันเป็นที่ในที่อับที่ปิดในห้องแอร์เนี่ยก็ไม่ควรนะครับเพราะว่ามันอากาศมันวนมันเวียนอยู่อย่างนั้น2เมตรไม่แน่เผลอๆอาจจะไม่รอดได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีคนอื่นอยู่ในระยะ2เมตรอะไรก็ดีควรจะเป็นที่โปร่งนะครับหรือทางที่ดีที่สุดกินคนเดียวมาเลยนะฮะในห้องเดียวคนเดียวมาเลยไม่ต้องไปกินกับใครณตอนนี้นะครับยังไงระวังไว้ก่อนเพื่อตัวเราเองเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับเพราะตอนนี้พวกท่านทุกคนเหนื่อยมากๆเลยนะฮะอยากให้ทุกคนปฏิบัติตัวประมาณนี้ไว้จนชินนะฮะเพราะพี่รีวิวแมนเป็นห่วงทุกคนจริงๆครับมาเข้าเรื่องกันครับ เหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นกับพี่รีวิวแมนนั้นอันนี้ต้องย้อนไปนิดนึงคือพี่รีวิวแมนเนี่ยรับเชื้อมาจากคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็รับเชื้อมาอีกทีหนึ่งนะครับก็ ขอเล่าเฉพาะในส่วนของพี่รีวิวแมนแล้วกันนะครับคือของพี่รีวิวแมนในตอนแรกเนี่ยเราพาคุณพ่อพาทั้งบ้านเนี่ยไปตรวจ5คนนะครับปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อก็คือคุณพ่อกับหลานสาว2คนนะครับก็ เราก็ทำการประสานงานนู่นนี่นั่นคือคุณพ่อเนี่ย เป็นคนไข้เรียกได้ว่าเป็นสีเหลืองแล้วเพราะว่ามีอาการหอบเหนื่อยแล้วก็เชื้อมันได้ลงปอดไปบ้างแล้วแต่โชคดีที่เราหาเตียงได้นะครับก็วุ่นวายพอสมควรกว่าจะหาเตียงได้ขนาดตอนนั้นยังไม่ระบาดหนักเท่าตอนนี้นะครับยังหาเตียงได้ยากมากยากมากนะครับกว่าจะหาได้นะฮะโชคดีที่ได้ยาต้านไวรัสทันนะครับก็ตอนนี้คุณพ่อกลับบ้านปลอดภัยแล้วครับแข็งแรงแล้วหายแล้วเช่นเดียวกับพี่ดูแมนนะครับอ่ะหลังจากที่คุณพ่อ ได้ไปโรงพยาบาลแล้วประมาณวัน2วันนะครับพี่แมนกับพี่ชายของพี่แมนนะครับก็เริ่มมีอาการฮะอาการที่เกิดขึ้นคือมีไข้ครับ basic เลย คันคอครับพอคันคอปุ๊บก็ไอครับไอแล้วก็น้ำมูกนะตามมาแล้วก็ ถ่ายเหลวที่ศึกษามาเขาบอกว่าจะเป็นอาการของท้องเสียแต่พี่แมนไม่ได้เสียนะครับคืออาการท้องเสียคือมันต้องเหลวบวกกับถ่ายบ่อยถูกไหมแต่พี่แมนไม่ได้ถ่ายบ่อยฮะณตอนนั้นคือแค่ถ่ายเหลวแต่แล้วปกติเป็นคนถ่ายเก่ง แต่ว่าเชื่อแล้วมันน่าจะเกี่ยวกับอาการนะโอเคประมาณนั้นฮะหลังจากมีอาการเบื้องต้นพื้นฐานที่กล่าวมาแล้วนั้นก็จะมีอาการลิ้นนะครับเริ่มค่อยๆไม่รับรสจมูกเริ่มค่อยๆไม่รับกลิ่นนะครับแต่ว่าณตอนนั้นเราก็คิดว่าคือถ้าใครเคยป่วยเป็นไข้หวัดหนักๆเนี่ยลิ้นหรือจมูกเราเนี่ยมันจะเสื่อมสมรรถภาพลงอยู่แล้วนะฮะมันจะกินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยจมูกก็จะได้กลิ่นน้อยลงอยู่แล้วนะครับมันจะคล้ายๆกันประมาณนั้นเลยนะฮะแต่ทีนี้เราก็ศึกษาดูมันก็เข้าเขาเพราะว่าเราคือกลุ่มเสี่ยงนะครับหลังจากเราทราบว่าคุณพ่อติดเชื้อเนี่ยเราต้องกักตัวทันทีทั้งครอบครัวนะครับไม่ใช่แค่คุณพ่อกับหลานสาวที่ติดเชื้อตัวพี่แมนพี่ชายพี่แมนคุณแม่พี่แมนต้องกักตัวคืออยู่ห้องใครห้องมันนะครับไม่มากินข้าวใกล้กันไม่มาเดินใกล้กันเราจะสุงสิงผ่านทางออนไลน์เท่านั้นนะครับแบบ เช่นจะหยิบของจะลงไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วต้องแบ่งไม่ใช้ปนกันคือณตอนนั้นใกล้คุณพ่อตอนที่คุณพ่อรอเตียงอยู่ที่บ้านเนี่ยให้คุณพ่อใช้ของคุณพ่อไปเลยแล้วเรา คนที่ตรวจรอบแรกยังไม่ได้เป็นเนี่ยเราก็จะไปใช้อีกห้องหนึ่งนะครับอ่ะโอเคต่อมานะครับ หลังจากที่เรากักตัวแล้วและคุณพ่อกับหลานสาวไปโรงพยาบาลแล้วนะครับปกติแล้วเราต้องกักตัวอีกประมาณ7วันเพื่อดูอาการแล้วก็ถ้าเริ่มมีอาการนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราไปตรวจดูอีกทีว่าเราติดเชื้อไหมหรือว่าถ้า7วันเนี่ยเรายังไม่มีอาการอะไรเราก็รอถึง14วันแล้วเราก็ไปตรวจอีกทีถ้าตอน14วันเนี่ยเราตรวจแล้วเราไม่พบเชื้อคือเราปลอดภัยแล้วนะครับเราไปใช้ชีวิตปกติได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าหลังจากคุณพ่อกับหลานสาวไปเนี่ยวัน2วันพี่แมนเริ่มมีอาการนิดนึงเราก็แบบวันแรกก็ยังแบบอาจจะป่วยธรรมดา พอดูอาการวันที่2ก็อาการมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแปลว่าไม่น่าใช่แล้วค่อนข้างจะแบบค่อนข้างมั่นใจว่าเชื้อมันเริ่มเข้ามาในร่างกายมันเริ่มฟักตัวแล้วนะฮะโอเคหลังจากที่มีอาการนะครับพี่แมนก็หาที่ตรวจนะครับตอนนั้นเริ่มจะหายากแล้วครับจริงๆอธิบายนิดนึงคือถ้าตรวจเฉยๆเนี่ยโดยที่ไม่คาดหวังว่าจะได้เตียงในการรักษาเนี่ยยังหาง่ายอยู่เพราะว่ามันจะมีทั้งแบบมาตรวจถึงที่แล้วก็จะมีทั้งแบบเป็นแลบที่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับเป็นคลินิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งการตรวจแบบนั้นนะครับบางทีบางคลินิกหรือบางแลบเนี่ยเขาก็จะมีประสานกับทางโรงพยาบาลเอาไว้แต่บางที่ก็ไม่มีนะครับต้องบอกก่อนว่าทางคุณพ่อกับหลานสาวที่ได้โรงพยาบาลเนี่ยเพราะว่าแลบที่ไปตรวจคราวนั้นนะครับครั้งแรกเราตรวจแลบนะแลบที่ไปตรวจเนี่ยเขามีประสานกับทางโรงพยาบาลนะครับก็เลยได้ไปโรงพยาบาลได้ทีนี้ เราตั้งใจจะหาที่เป็นโรงพยาบาลมากกว่าเพราะว่าแลบเขาเคยตรวจให้ครั้งแรกแล้วที่ประสานคุณพ่อไปคือเขาก็บอกมาว่าเริ่มยากแล้วโรงพยาบาลที่เขาประสานเนี่ยเตียง ไม่มีแล้วไม่พอแล้วนะครับเราก็เลยต้องไปหาที่เองแล้วทีนี้ เราตั้งใจจะไปโรงพยาบาลหนึ่งนะครับแต่ว่าคิวมันเต็มไวมากนะครับเราไปรอคิวตรวจตอนประมาณตอนนั้นถึงประมาณ6 โมงเกือบครึ่งนะครับคิวเต็มแล้วเขารับแค่100คิวนะครับเราก็เลยเสาะหาที่อื่นแล้วมีรุ่นพี่แนะนำให้ไปที่หนึ่งนะครับเราก็เลยไปค่อนข้างไกลนะครับเพราะว่าออกจากตัวกรุงเทพเลยตอนนั้นยังออกจากเมืองได้ปกตินะฮะเราก็ไปหาที่ตรวจแต่ว่าคือบอกก่อนว่าถ้าเราเริ่มมีอาการนะครับเริ่มมีอาการเนี่ยการที่อยู่ในรถหลายๆคนเนี่ยครับเปิดกระจกเลยนะฮะเปิดกระจกเลยอย่าปิดกระจกปิดประตูเปิดแอร์เพราะไม่งั้นอากาศมันจะเวียนอยู่ในนั้นแล้วคนที่เขาแบบ มากับเราแล้วเขาไม่ได้เป็นเนี่ยเขาอาจจะเป็นได้อาจจะติดเชื้อจากในนั้นได้นะครับคือเปิดกระจกให้หมดนะให้อากาศมัน flow อากาศมัน flow อากาศมัน flow ไปให้หมดแล้วก็งดพูดคุยกันเพื่อไม่ให้สารคัดหลั่งมาออกมาจากร่างกายนะครับโอเคอ่ะพี่แมนก็ไปตรวจนะฮะไกลจากกรุงเทพนิดหนึ่งนะครับแต่พอไปตรวจเสร็จปุ๊บพี่แมนก็ได้เช็คไปถามทางโรงพยาบาลนั้นว่าถ้าผมติดเนี่ยมีเตียงให้ไหมครับอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่ชัวร์ค่ะเราก็แบบอ้าวตายแล้วทำไงเนี่ยแล้วถ้าเราติดอะนะฮะเราก็เลยต้องกลับมาที่โรงพยาบาลที่พี่แมนเล่าทีแรกว่าคิวมันเต็มใช่ไหมครับทีนี้พี่แมนก็เลยต้องออกแต่เช้า เลย 4:30ไปถึงที่นั่นได้นะครับก็ได้คิวตรวจที่นั่นนะครับซึ่งโรงพยาบาลที่นั่นพี่แมนโทรเช็คแล้วว่าเขามีเตียงให้ณตอนนั้นนะครับเราก็ไม่รู้นะตอนนี้เป็นยังไงแล้วนะฮะโอเคอ่ะเราก็ไปตรวจที่นั่นก็คือกลายเป็นว่าเราไปตรวจ2ที่นะครับที่แรกผลออกมาก่อนเพราะว่าที่ที่2เนี่ยเขาบอกกับเราว่าผลอาจจะออกช้านะครับเพราะว่ามีคนมาตรวจเยอะเราก็เลยได้ผลจากที่แรกก่อนนะครับอย่างที่เขาบอกเลยครับเขาหาเตียงให้เราไม่ได้เราก็แบบโอ้ ทำไงดีนะตอนนั้นนะฮะก็ติดต่อหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่เรา หาอ่านข่าว1668 1330นะครับหน่วยงานรัฐตรงนี้โทรไปก่อนเพื่อทำการลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนทิ้งไว้นะฮะแล้วก็มี ช่องทางอื่นๆอีกซึ่งมันเยอะมากพี่แมนจำไม่ได้ติดต่อไปหลายที่มากๆนะครับเดี๋ยวยังไงพี่แมนจะรวบรวมเอาไว้ในคำอธิบายหรือว่าคอมเมนต์แรกกันแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากรู้ว่าติดต่อที่ไหนบ้างนะฮะแล้วก็คือนอกจากเราเนี่ยติดต่อหลายๆที่เองแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านนะครับที่ช่วยประสานงานให้นะฮะจนเราได้ Hospital พี่แมนก็ได้ Hospital อยู่กับพี่ชาย2คนนะครับยังไม่ได้บอกเลยว่าไปตรวจรอบ2นี่ที่ทราบผลคือพี่กับพี่ชายนะครับคุณแม่ไม่เป็นไรคุณแม่ในตรวจรอบแรกก็ไม่เป็นไรตรวจรอบ2ไม่เป็นไรนะครับคือคุณแม่แข็งแกร่งมาก <laughs> นะครับภูมิต้านทานท่านดีมากนะครับไม่เป็นไรเลยนะฮะทีนี้ขอย้อนนิดนึงนะครับว่าแล้วก่อนที่จะได้ Hospital ตอนนั้นดูแลตัวเองยังไงนะครับเมื่อเริ่มมีอาการเริ่มสงสัยว่าตัวเองติดเชื้อแน่ๆแล้วนะครับยาพ่นคอครับพี่แมนใช้ตัวนี้นะครับเบตาดีนอันนี้นะฮะมันเริ่มคันคอเริ่มไอตัวนี้พ่นได้นะครับวิธีการพ่นตัวนี้นะฮะในคู่มือเนี่ยเขาจะบอกว่า เราต้องแบบอ้าปากแล้วแบบ พูดว่าอาด้วย ถ้าอาปุ๊บคอมันจะเปิดแล้วเราจะฉีดเนี่ย มันจะไปโดนตรงคอพอดีนะครับมันจะต่างจากแบบพ่นที่เป็นละอองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนั้นแค่แบบอ้าปากแล้วก็ฟึดๆนะฮะอันนี้มันจะต่างกันมันจะพ่นออกมาเป็นน้ำเลยนะครับซึ่งตัวนี้อันนี้ส่วนตัวนะชอบตัวนี้มากรู้สึกว่าดีมากนะแล้วยาพ่นคอนะครับมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลยังไงคือเขาจะช่วยฆ่าเชื้อนะครับที่มันกักอยู่ตรงนี้อันนี้หลายๆท่านบอกมาแล้วก็จากการอ่านมาด้วยนะครับว่ามันจะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อลงคอนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะมันจะช่วยฆ่าเชื้อก่อนให้มันไม่ลงไปในลงปอดไม่ใช่ลงคอผู้ผิดมันจะช่วยฆ่าเชื้อก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเริ่มมีอาการนะครับมีติดไว้นะครับดีแล้วก็วิตามินฮะ ซื้อวิตามินมากินนะครับที่พี่แมนกินนั้นมีวิตามินซีนะครับและวิตามิน D3 และซิงค์นะครับโอเคอันนี้ก็ได้คำแนะนำจากผู้ใหญ่หลายท่านจากเพื่อนๆเหมือนกันแล้วก็พี่แมนก็หาข้อมูลด้วยนะครับแล้วก็ตอนเราสั่งซื้อแล้วก็ถามเภสัชว่าแบบโอเคไหมอะไรไหมนะครับโอเคอย่างที่2แล้วนะแล้วก็อย่างที่3นะครับนั่นก็คือยาละลายเสมหะ NAC หรือว่า NAC นะครับคือตัวนี้ไปอ่านบทความมาเขาบอกว่ามีส่วนในการช่วยในเรื่องของโควิดนะครับแล้วก็เราก็ถามเภสัชแล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่ยาร้ายแรงนะครับก็มีอาการก็กินได้นะครับคือตอนนั้นก็มีเสมหะมีอะไรแล้วนะครับก็มันเป็นฟองฟู่ฮะกินก่อนนอน ส่วนฟ้าทลายโจรอาจจะมีคนถามแล้วฟ้าทลายโจรได้กินไหมครับพี่แมน ได้กินอยู่ครับแต่ว่าคือตอนนั้นเหมือนเอาไม่อยู่นะฮะไข้ขึ้นสูงมากฟ้าทลายโจรเราพี่ดูแมนก็เลย พักก่อนแล้วก็ <laughs> มากินไทลินอลมากินซาร่า ยาจำพวกพาราเซตามอลแทนนะครับก็ไข้ก็ลดลงก็ดีขึ้นนะครับทีนี้อธิบายนิดนึงในส่วนของฟ้าทลายโจรนะครับอย่าพยายามไปกินดักมันนะครับถ้าเราไม่มีอาการอย่าไปกินดักเพราะว่ายาพวกนี้เขามีข้อจำกัดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเอะอะกินเอะอะกินเอะอะกินเขากินให้จำกัดในอยู่ประมาณ5วันนะครับแล้วมันจะมีโดสมันมีปริมาณของเขาถ้ากินเยอะเกินไปมันก็จะส่งผลเสียนะครับอันนี้เป็นห่วงนะฮะแล้วก็พวกสมุนไพรก็มี น้ำกระชายแล้วก็กินน้ำกระชายแต่เราก็ไม่ได้กินเยอะนะครับเราก็กินพอเป็นกระใสนะฮะแล้วเรารักษาตามอาการเลยแล้วก็คือพี่แมนต้องบอกว่าส่วนใหญ่พี่แมนกินยาแผนปัจจุบันมากกว่าที่กินยาแผนโบราณแต่ไม่ได้หมายความว่ายาแผนโบราณไม่ดีนะครับก็อันนี้พี่แมนมาแชร์ในสิ่งที่พี่แมนได้ประสบและได้ปฏิบัติตัวนะครับโอเคอ่ะเราทำแบบนั้นนะครับจนเราได้ hospitel เราก็ไปอยู่ hospitel ฮะตอนที่เราไปอยู่ hospitel ต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมคือเสื้อผ้าที่อยู่ที่นั่น14วันนะครับฝากญาติไปซื้อมานะครับซื้อเสื้อมาแต่ก็ไม่ได้ซื้อครบ14ตัวเหมือนกันนะซื้อเสื้อประมาณ10ชุดกางเกงประมาณ 6-7 ตัวนะครับถามว่าอยู่ได้ยังไงก็ใส่ซ้ำ <laughs> ใส่ซ้ำเพราะว่าที่พี่แมนอยู่เนี่ยมันซักผ้าได้ค่อนข้าง ลำบากมันไม่เอื้อเท่าไหร่นะครับเราก็เลยแบบ ใส่ซ้ำนะฮะ ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วไงก็อยู่ในห้องไปมาไม่สกปรกอยู่แล้วนะครับ นะฮะโอเค แล้วก็ยาที่เราใช้อยู่อย่างยาพ่นคอยาละลายเสมหะที่เรามีอยู่ก็พกติดตัวไปวิตามินพกติดตัวไปนะครับอุปกรณ์แก้เบื่อที่เราจะอยู่ที่นั่น14วันนะครับพกติดตัวไปนะครับพี่แมนพกอะไรไปไหมพี่แมนพก Game Boy Color เลโทรย้อนยุคมากเลยครับผม <laughs> นะฮะแล้วก็พกหนังสือการ์ตูนไปอ่านนิดหน่อยนะครับเอาที่เราพกไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองศึกษากฎของเขาด้วยนะครับบางที่เขาอาจจะแบบไม่ให้พกของไปเยอะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลสนามหรืออะไรเงี้ยอันนี้ไม่แน่ใจยังไงลองศึกษาดูทีนะครับแปรงสีฟันยาสีฟันเตรียมไปบางที่เขาก็จะมีสบู่อย่างที่พี่แมนไปมีครีมอาบน้ำมียาสระผมให้อยู่แล้วอันนั้นก็ไม่ต้องเตรียมไปแต่บางที่อาจจะไม่มีก็เตรียมไปก็ดีครับผ้าเช็ดตัวเตรียมไปเผื่อก็ดีเผื่อบางที่ไม่มีนะครับอย่างที่ของพี่แมนมีนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับคร่าวๆแล้วก็พอไปอยู่นั่นรักษายังไงพอไปถึงปุ๊บก็เขาก็จะแจกประหลอดฮะประหลอดใช่พูดถึงประหลอดก็ย้อนอีกแล้วนะครับพอดีพูดลืมไปแล้วก็จะย้อนไปอีกทีหนึ่ง ต่อขั้นตอนก่อนที่จะมา hospital เนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องมีเพิ่มเติมจากที่บอกไปก่อนหน้านี้นะฮะประหลอดวัดไข้นะครับเครื่องวัดออกซิเจนนะครับอย่างอันนี้เครื่องวัดออกซิเจนนะครับ ตัวนี้ฮะตัวนี้พี่แมนซื้อมา990 บาทนะครับจริงๆมันมีตัวถูกกว่านี้นะครับแต่พี่แมนก็ไม่รู้ว่าถูกแพงและคุณภาพมันจะต่างกันมากไหมเราเลยเอาประมาณหนึ่งจริงๆมันมีแพงกว่านี้นะครับวิธีการใช้ก็คือ เราหนีบนิ้วเนี่ยมันจะให้อาอย่างเงี้ยนะฮะเราหนีบนิ้วเข้าไปนะครับหนีบนิ้วเข้าไปแล้วก็กดปุ่ม อย่างเงี้ย นะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะอ่านค่านะฮะ เนี่ยค่าบนเนี่ย100เนี่ยเห็นไหมค่าบนนี่คือค่าปอดของเราตอนนี้คือค่าปอดของพี่แมนเนี่ย 100% นะครับชีพจรของพี่แมน นะตอนนี้ค่อนข้างจะเต้นแรงมากเลยนะครับเพราะว่าทำนู่นทำนี่อยู่นะฮะถ้านั่งเฉยๆตื่นเฉยๆมันจะไม่มากขนาดนี้ <laughs> นะครับ โอเค อ่ะประมาณนั้นสำหรับตัววัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับค่าปอดนะครับที่ดีเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 98 ถึง 100 แต่ว่า ต่ำลงมา 97 96 95 ก็ยังโอเคอยู่นะครับคือไปอ่านบทความมาตั้งแต่ 95 ขึ้นไปถึง 100 คือปอดที่ปกตินะครับแต่ว่าถ้าต่ำกว่า 95 เนี่ยคือไม่โอเคแล้วนะครับถ้าเกิดว่าค่าปอดเราต่ำประมาณนั้นนี่อาจจะต้อง เร่งหาหมอโดยเร็วนะครับต้องโทรสายด่วนหรือติดต่อช่องทางไหนก็ได้ที่เพื่อให้เราได้ถึงมือหมอที่เร็วหรือว่าได้เตียงที่เร็วนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนั้นเชื้อลงปอดแล้วหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ค่าปอดของพี่แมนตั้งแต่เริ่มติดเชื้อเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 96 97 ช่วงแรกๆนะครับแล้วพอไปรักษาตัวที่ hospital ก็มันก็ขึ้นไป 98 99 100 แล้วก็อยู่ที่ 99 100 99 100 อยู่ตลอดนะครับโอเคมาเราปึ๊บไปตอน hospital อีกทีตอนที่ hospital นะครับเขาก็แจกประหลอดเนาะบอกแล้วแจกประหลอดแล้วก็เขาจะมีเครื่องวัดความดันนะครับอันนี้ไม่ได้ให้ส่วนตัวเป็นของชั้นอย่างพี่แมนอยู่ชั้น6เนี้ยก็ให้เวียนกันมาใช้นะฮะให้เวียนกันมาใช้วัดความดันกับออกซิเจนปลายนิ้วแต่โชคดีที่เรามีของตัวเองแล้วนะครับเราก็เลยไม่ต้องใช้ ของคนอื่นร่วมนะฮะพี่ดูแมนก็สั่งเครื่องวัดความดันของตัวเองแยกด้วยเราจะได้ไม่ต้องไปใช้ร่วมกับคนอื่นไม่ต้องออกจากห้องนะฮะอย่างช่วงแรกๆต้องออกจากห้องไปใช้ร่วมแต่พอสั่งเองแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องออกจากห้องแล้วนะฮะดีปลอดภัย safe รู้สึกดีฮะอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวที่แท้ true นะครับเพราะปกติเป็นส่วนกลางฮะจะอยู่หน้าลิฟต์เราต้องออกไปหน้าลิฟต์นะฮะโอเคเราต้องวัดอย่างนั้นส่งให้คุณหมอคุณพยาบาลทุกวัน3เวลาตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นนะครับเขาก็จะตรวจดูว่าอาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะโทรเช็คทุกวันนะครับว่าวันนี้เป็นไงคะอาการมีน้ำมูกไหมไอไหมมีไข้ไหมเหนื่อยหอบไหมบลาบลาว่าไปนะครับแล้วก็เขาก็ให้ยาตามอาการฮะณตอนนั้นเขาก็ให้ยาพี่ดูแมนก็มียาลดน้ำมูกยาแก้แพ้ยาแก้ไอซึ่งยาทุกตัวเนี่ยง่วงทุกตัวนะครับช่วงแรกๆเราไปอยู่เราก็จะกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอาหารจะมีมาให้3มื้อนะครับช่วงวันที่2ที่ไปอยู่นะครับเขาจะเรียกมาเอ็กซเรย์ปอดมาดูว่าปอดเราติดเชื้อไหมปอดเรามีสภาพเป็นยังไงก็ ผ่านไปได้ด้วยดีครับนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับปอดของพี่ดูแมนและพี่ชายพี่ดูแมนนะครับแล้วก็ไปอยู่บนห้องรักษาตัวกินยาตามอาการนะฮะจนประมาณผ่านไป 4-5 วันนะครับลิ้นพี่ดูแมนเริ่มกลับมาปกติจมูกเริ่มกลับมาปกตินะครับไอน้อยลงนะฮะน้ำมูกยังมีอยู่ติดหนึ่งนะครับช่วงแรกๆตอนที่ไอเนี่ยคือแบบหายใจลึกๆแบบ ลึกประมาณนี้ไม่ได้นะถ้าหายใจปุ๊บ มันจะแบบ <coughs> มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ ปกติเลยนะครับ อะไรประมาณนั้นนะฮะทีนี้กินยาไปเรื่อยๆก็ดีขึ้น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 นะครับจนถึงวันที่ประมาณ 10-11 นะครับเขาก็เรียกไปเอ็กซเรย์ปอดอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเราก็ไม่มีอะไรปอดปกติดีนะครับและอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆเขาก็เช็คเช็คเช็คจนถึงวันที่14นะครับ14 วันที่เราอยู่ที่ hospital นะครับเขาก็แจ้งว่าออกได้แล้วนะครับก็คือเราเป็นผู้ป่วยโควิดประมาณน่าจะเรียกว่าสีเขียวได้ก็คืออาการไม่รุนแรงนะครับอาการเหมือนไข้หวัดธรรมดานะฮะถ้ารุนแรงเนี่ยก็คือมันเริ่มลงปอดนะครับอย่างที่บอกว่าคุณพ่อพี่เนี่ยลงปอดแล้วก็ได้ยาต้านไวรัสมาทันเวลานะครับทำให้ไม่เป็นไรมากนะครับยังไม่ถึงขั้นต้องแบบ เจาะฉีดยาหรือให้ออกซิเจนนะครับโอเคครับก็นั่นแหละครับก็ออกมาจาก hospital ได้นะครับปลอดเชื้อนะครับคุณหมอคุณพยาบาลบอกว่าตอนนี้เชื้อในร่างกายมันตายหมดแล้วนะครับแต่อาจจะยังมีอาการหลงเหลืออยู่เช่นไอตอนนี้พี่มันยังไออยู่นะไอนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยฮะยังมีอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ เขาบอกว่าใช้ชีวิตได้ปกติแล้วครับก็แต่ต้องระวังตัวให้ดีเหมือนเดิมนะฮะแต่ทีนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับก็กักตัวต่อดีกว่านะฮะถึงเชื้อมันจะตายแล้วมันแพร่คนอื่นไม่ได้แล้วนะครับก็กักตัวต่อเพื่อความชัวร์อีกประมาณ14วันนะครับให้มันแบบเผื่อมันเหลืออยู่อีกติดๆอะไรเงี้ยมันจะได้ให้มันเพื่อความสบายใจของ คนที่เราจะไปพบเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับว่าเฮ้ยอยู่ 28 วันแล้วนะเชื้อมันตายไม่รู้จะตายยังไงแล้วนะฮะโอเคประมาณนี้ทีนี้เผื่อมีคำถามครับว่าแล้วเป็นแล้วหายเนี่ยมันมีภูมิในตัวแปลว่าเราไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องฉีดยาแล้วไหมคำตอบคือเรายังต้องกลัวอยู่ยังต้องดูแลตัวเองให้ดีอยู่จนกว่าจะได้ฉีดวัคซีนที่ดีนะครับเพราะว่าภูมิที่มันอยู่ในตัวเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเชื้อตายแล้วมันอยู่ได้ไม่นานครับมันอยู่น่าจะประมาณ 3-4 เดือนนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วง 3-4 เดือนเนี่ยเราจะมีภูมิคุ้มกันแต่ว่าก็ไม่แน่ว่าถ้าเราได้รับสายพันธุ์อื่นคือณตอนนี้ที่พี่แมนเป็นเนี่ยคาดเดาว่ามันเป็นแค่สายพันธุ์แรกเริ่มนะครับมันยังมีสายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์อะไรอีกนะครับที่มันแตกหน่อออกมาคาดว่าถ้าได้รับสายพันธุ์อื่นก็น่าจะเป็นได้อยู่นะครับเพราะภูมิที่มีเป็นภูมิสายพันธุ์แรกเริ่มก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเอาเป็นว่า พ้น3เดือนไปเนี่ยก็ต้องหาวัคซีนที่ดีฉีดนะครับเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับประสบการณ์ของพี่แมนในการเป็นโรคโควิดแล้วก็รักษาหายแล้วคือต้องบอกว่าพี่แมนไม่ได้ประสบพบเจออะไรที่มันแปลกหรือรุนแรงมากซึ่งมันก็เป็นความโชคดีแล้วนะครับที่เราไม่ได้มีอาการรุนแรงนะครับก็หวังว่าอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับแฟนๆนะครับที่ติดตามชมอยู่ขอให้ทุกคนไม่มีใครเป็นโรคนี้นะครับเป็นห่วงทุกคนจริงๆเพราะว่าการที่เราเป็นเนี่ยมัน ช่วงนี้ยิ่งยากลำบากใหญ่เลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องเตียงหรือว่าคือเราก็ไม่รู้ว่าการเขาเรียกว่าอะไรรักษาที่บ้าน Home Isolation เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างยังไงไม่เป็นดีที่สุดนะครับเราไม่ต้องมาลุ้นว่าแบบจะลงปอดไหมจะอะไรไหมนะครับยังไงรักษาตัวดีๆนะครับรักษาตัวมากๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนมากๆนะครับหรือว่าถ้าใครเป็นแล้วดูคลิปนี้อยู่ขอให้ หายในเร็ววันนะขอให้อาการดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆ กินยานะฮะตามที่หมอสั่งนะครับส่วนคนที่ไม่เป็นนะครับก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยอย่าประมาทเด็ดขาดหน้ากาก2ชั้นเว้นระยะห่างกินข้าวคนเดียวได้ยิ่งดีล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็อยู่ในครอบครัวนะครับถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนดีๆแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับถ้าบางคนทำงานจากข้างนอกกลับมาในบ้านใส่แมสอยู่บ้านก็ได้ใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรารับเชื้อมาไหมแล้วเราจะแพร่คนในครอบครัวไหมนะครับอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับถ้าเราแพร่คนในครอบครัวเราจะรู้สึกเสียใจซะเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบแล้วสำหรับประสบการณ์ในเรื่องของโควิด -19 ขอให้ทุกคนไม่เป็นนะครับขอพูดอีกทีนึงไม่อยากให้มีใครเป็นขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยในวิกฤตครั้งนี้นะฮะและขอให้ทุกคนได้มีโอกาสไปฉีดวัคซีนนะครับเราจะต้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับดูแลตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือพวกเราอยู่ขอบคุณบุคคลเหล่านั้นที่ทำงานอย่างหนักหน่วงนะครับตอนพี่แมนไปอยู่ hospital ก็สัมผัสได้เลยว่าคุณหมอพยาบาลทำงานกันหนักมากนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความเจริญเจริญนะครับผมขอบคุณจากใจจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ